บัตรอะไรบัตรอะไร30 บาท
30 บาท
พูดนะ เจ๊กระซ้าพูดนั่นระวังคุณแม่พูด
เรือมาเลยจ้า
ร้อยไปได้เลยเนี่ย
จะไปให้ถึง100,000 ซับให้ได้ แดง
ไอ้เขายุ่งกับหลังขาว
สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมเที่ยวนี้ก็พาทุกคนกลับมายังบ่อผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งนะครับทริปนี้ก็เขาเปิดเหมาสระนะครับผมเอ้ยเหมาเป็นแบบบุฟเฟ่นะครับผมก็มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ผมมาที่นี่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตั้งแต่มันยังไม่สว่างแล้วนะครับก็มาช่วยพี่เอกเอบีเตรียมสถานที่ต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็คนทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับจับหรือยัง
จับแล้ว
เช้านี้หนาวมากบอกผู้กำกับบัตรพันนะ มาปักเองเอาไหม
บัตรอะไรบัตรอะไร30 บาท
30 บาท
ที่นี้ก็เป็นบัตร 1,000 บาทมาทั้งหมดกี่สาย
ทั้งหมด25สายนะครับ
25สาย
สายละ 1,000 จับบล็อกนะจับฉลากว่านั่งได้นั่งจุดไหน
เอ้า เฮ้ยมาจากไหนนะครับมาจากไหนเนี่ย
สวัสดีครับบอกว่ามาจากฝางครับ
โอ้โหไอ้น้อยฟิชชิ่งโมจินะฮะ
วันนี้ได้รับคำเชิญจากไอ้นุครับป้า มาอยู่เป็นกู้กาเหมือนกันไอ้เหงาครับผมก็เลยขี่รถลูกฝางครับมาอยู่เป็นกู้ไอ้วันเนี่ยที่เนี้ย
วันนี้ทำคลิปใช่ไหม
วันนี้ครับผมวันนี้ มาจองสายประตันครับเลยได้อยู่บ่อน้อยอยู่บ่อกลาง
อันเนี้ยบ่อใหญ่
อันนี้เหรออ๋อได้อยู่บ่อกลางครับแต่ว่าภารกิจผมนี่ต้องไปดูในคลิปผมนะแล้วท่านใดที่อยากจะรู้ว่าไอ้นุไปโดนภารกิจอย่างของผมเนี่ยต้องไปตามในช่วงโมชิครับผมแล้ว
โอเค ก่อนหน้านี้เราไปป่งจ้อมามันมากนะครับ
จอดบอกไปเตะ
ตามชมในช่องของไอ้น้อยเนาะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวมาตามชมกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ทริปนี้ก็ผมกะว่าจะลองตกแบบใหม่นะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันครับก็คนก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ได้เลขอะไร
นี่ครับ
22โอ้เลขงามเลขงาม
ปลาทูปุ่นมาอยู่ไหนปุ่นอ่ะ มึงใครไปช่วยกูขนคว้านะพอล้อดู
เดี๋ยวช่วย
ครับเอาไปนะ
เอานะ
ห้ามอ่อยเหยื่อตลอดการ ตกปลาเลยนะวันนี้ มันจะการแข่งขันนะครับ
จะได้ตั้งหุ่นอยู่เนี่ย
โอ้
พูดแล้วฉันพูดกันแล้ว
ไอ้อย่างวะ โอ้ใหญ่มาก
สองตะขอ โอ้โหทุบ กลางอากาศ
ยอมเนอะได้ถ่ายให้ไอ้ด้วยเนอะ ดูแฮนี่ หาบ่มีผ้าเว้ยลูก
นะ ซื้อ
โอ้ยแฮนี่เว้ย
ถ้ากดตัวบนตัวเรือ
รถตัวบนวางกับตัวบน
พี่แล้วมันแก้ได้เนี่ย
เนอะ
เอาผมเอาเนี่ย
นี่ครับ เก็บปลาเร็วมาก กระบองวานอนสายบุฟเฟ่นะครับผมต้องจัดแหละกระบองวานอนนะฮะอย่างที่เห็น
ไปแล้ว
เก็บปลาเร็วมากครับ
ไอ้ต้องไอ้ต้อง โอ้เต็มปากเลยเต็มปากจะมาเอา
ข้อเสียของกระชังเนี่ยการเหยื่อ
ไอ้แบบมีผ้ามาได้มีผ้าเร็ว
30 ฟุตอย่างเดียวครับ
จมลงไปแล้วเลย เว้ย ได้น่ะ ฮะ
ขึ้นคำสองอาจารย์ว่า
แดงเลยเนี่ย
ขาดไม้งูห้อง
ไอ้ผมพูดจะไม่ว่าต่อไหนเลยเนี่ย ผมพูดจะคุยต่อไหนแหละ
เข้าช้างอีกนิดนึง
ไม่ได้เถียง ไม่ได้เถียง ดูดูดู ไม่ได้เถียง ไม่ได้เถียง มันมากทุกคน
จะอยู่มุมเหยื่อตกปลาโปเต้ จะได้กระโดดจะได้กระ
ใช่ใช้ดีขนาดเลยนะ
อย่า
ดู
โย่
ดูดู
อุ้ย
โอ้กำสองหลุดไปตัว
ตะกี้กับสองเลย
หาตัวนี้น้อยครับ ตัวนี้น้อย
นักแกะว่าไงโอ้ยเดี๋ยว
แน่นมากตะขอจินดา โอ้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 
เนี่ยนะ โอ้รักอาหารแล้วหมดละกันสองดึกอะ
หมดละหมดละ
เอาไป
กินดีแล้ว
เปิด <laughs> ว่าซะ
ว้าย
ร้ายจริงๆอ่ะผมได้สู้เลยอ่ะ
โอ้เจอกระบองไปหนาวคือปลานอกหมดนะครับถ้าเป็นปลานิลไซส์นี่นะ
ตายหมดเลยเหรอว่าไง
กระบอง
นกนี่หมายถึงตายนะ
<laughs> คือมันสามารถนอกปลาได้เร็วงัดปลาจบเกมได้เร็วนะฮะเป็นกระบองวานอนนะ สายเหมานะครับฝากไว้ด้วย ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมรับรองว่าติดใจแน่นอน
ย่อ
โอ้โหใหญ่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 โอ้
ลงนี่มันกินเลยแต่มันจ้าเอาปลาออกมาเฮ้ย ตากล้องหาซดไปไหนเฮีย
โอ้โหเจ๊กันเหรอโอ้ไปทุ่นฮัก
หางทุ่น
ไม่ไหนเอ็น
แม่นครับ ซับนั่นหางทุ่นนักยังได้อยู่
เฮ้ยไปทุ่นฮัก
เลย
ไอ้นู่นไง
ทุ่นฉันหักไปแล้วเนี่ย
ไอ้นู่นไปหาผมไปหาพี่ขวัญ
ดู
โย่
ดูดูโอ้กำสองหลุดไปตวง
เดินไหนออกบอกเลย
จุด
ไปแล้วยังงามไปแล้ว ไปแล้ว ตั้ง
อย่างเดียว ปากกล่อมปากเยื่ออย่างเดียวอ่ะ
แล้วไปได้เหรอช่วงที่พี่ดูเนี่ยพี่ไปดูงานอ่ะไปดูงานที่ถ่าย
โอ้ตัวมัน100%อยู่แล้ว
ร้อยไปดูก่อนมันได้ก่อนมัน ดูก่อน น้อยก่อน
ตอนนี้ก็มอบหน้าที่ให้ ฟิชชิ่งโมชินะครับผม ลุย ถ้าไม่ได้20ตัวไม่ต้องขึ้นมานะสองคนเนี่ย โอ้
สะดุ้งกล้องอ่ะ
อ๋อสนุก
ใจหายวะนะปิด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 เนี่ย
โอ้บันเทิงได้กี่ตัวละ
โอ้สบาย
สบาย
สบายครับ
โอ้อะไรอย่างกระบอกอย่างโอ้กันเบ็ดงามขนาด
พอดีได้คันดีนะครับผม สุดยอดครับวันนี้20 กว่าครับ
สวัสดีครับไอ้แม็กเมืองลีนะครับผม
สวัสดีครับ
จากช่อง Safety Fishing วันนี้มาหลิว
หลิวเหมือนกันวันนี้นั่งอยู่ฝั่งนู้น
ถือโอกาสเชิญเลยคือตอนนี้ผมทำบ้านริมน้ำอยู่แล้วก็ทำ scoreboard ไว้มี5อันดับคือน้ำหนักสูงสุดเชิญไอ้แม็กไปแอลตัวคือที่หนึ่งอ่ะ 5,000 บาทโอเค
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับบ้านริมน้ำของไอ้นุเนาะ
เจอกัน
จะไปเยือนสักวันหนึ่ง
จัดไปโอ้โหทีมงาน พิมพ์ จดซ่าแล้วครับ เบ็ดเบอร์ประจำแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้สบายแล้ว
นอนให้ยังครับ
เรา
เอาอย่างไม่แรกกับยอม
ถ้าเวลากินนี่เหมือนอย่างแล้วนะ
แต่ถ้ามากับมดนี่ เขาตึ้มเลยเนี่ย
เป็นไงครับความรู้สึกกระบองวานอน
นอกตัวครับผม ไซส์นี่ยังนอกอ่ะบอกเลย
มาเดี๋ยวไปดูปลาของนุนะครับผม700 ป่าเนาะ
700 ป่า
แต่ไว้ไอ้ลูก ขอกำจ้ะ
โอ้โปเต้แล้วนั่งข้างๆกันเลยนะ
700 กว่าตัว
มาแม่คนเดียวเลยอะบอยก็
ช่วยกันดิ
เธอระวังมันผุดนะ
ระวังมันพุดนะ เจ๊ผมเจ๊กระซ้าพุดนะระวังสวิงไอ้พุด
เรือมาเลยจ้า
708ได้เลยเนี่ย
มา
เบา
นี่นะครับผมผลงานปลารวมวันนี้นะผมถ่ายแค่ช่วงเช้านะครับผมก็นี่คือปลารวมทั้งหมดก็สัก 40-50 น่ามีนะพี่นะ
ครับผม
ผลงานอาหารโปเต้ของพี่เอกเอบีนะครับก็ฝากอาหารของพี่เอกเอบีด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากถึงกระบองวานอนนะครับใครยังไม่มีก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับผมมีระยะ 30 36 45 นะครับก็สายบ่อเหมาเนี่ยควรจะมีไว้สักคันหนึ่งนะครับผมก็มันสามารถน็อกปลาได้เร็วมากเหมือนที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มันมาก โอเคขอบคุณครับ